คุณรู้หรือไม่ ถ้าคุณมีเวลาเงียบ ๆ ที่เป็นของคุณคนเดียว ในขณะที่ทั้งโลกยังไม่ตื่น นั่นแหละ คือกุญแจลับของชีวิตที่เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ เพราะการตื่นเช้าไม่ใช่แฟชั่น แต่มันคือกลยุทธ์พลิกชีวิต หนังสือ Miracle Morning ผู้เขียน ฮัล เอ็ลร็อด คือคนที่พิสูจน์ด้วยตัวเอง เขาผ่านเหตุการณ์รุนแรงถึงขั้นหัวใจหยุดเต้น 6 นาที กระดูกหักหลายส่วน ธุรกิจล้มจากวิกฤตเศรษฐกิจ และชีวิตพังจนตกลงไปสู่โรคซึมเศร้า แต่เขากลับขึ้นมายืนได้ด้วยพลังการตื่นเช้า เพราะเช้าคือช่วงเวลาที่เราสดที่สุด ใสที่สุด และไม่ถูกรบกวนที่สุด และช่วงเวลานี้เขาเอาไปลงทุนกับตัวเองทุกวันจนกลายเป็นคนใหม่อีกครั้ง ทำไมคนส่วนใหญ่ตื่นเช้าไม่ได้ เพราะเราไม่รู้ตัวว่าเรากำลังติดกับ 3 อย่างนี้ 1. มองชีวิตผ่านกระจกหลัง เราคิดว่าอนาคตต้องเหมือนอดีต เคยล้มก็คิดว่าจะล้มอีก เคยล้าก็คิดว่าจะไม่มีวันเปลี่ยน นี่แหละคือสาเหตุที่ชีวิตไม่ไปไหน จริงหรือไม่ที่คนเรามักมองชีวิตที่ผ่านมาเหมือนกระจกหลัง มักคิดว่าอนาคตต้องเหมือนอดีต เคยล้มก็คิดว่าจะล้มอีก เคยล้าก็คิดว่าจะไม่มีวันเปลี่ยน นี่แหละคือสาเหตุที่ชีวิตไม่ไปไหน 2. ไม่มีเหตุผลที่ควรลุกขึ้นจากเตียง ตื่นมาแล้วไม่รู้ว่าจะทำอะไร ไม่มีสิ่งที่อยากทำจนอยากรีบตื่น 3. เข้าใจผิดเรื่องความพยายาม นอนดึกเท่ากับทำงานหนัก แต่จริง ๆ แล้วกำลังเผาแบต พอเช้ามาก็หมดแรง แล้วก็เข้าสู่วงจร นอนดึก ตื่นสาย ประสิทธิภาพต่ำ 6 ขั้นตอน MA Miracle Morning สูตรที่ทำให้ชีวิตชัดขึ้น แข็งแรงขึ้น และมีสมาธิมากขึ้น 1. Silence หายใจลึกๆ นั่งเงียบๆ ให้ใจสงบ เพื่อให้เช้าวันใหม่เริ่มต้นด้วยความชัดเจน 2. Affirmation โปรแกรมจิตใต้สำนึกใหม่ พูดกับตัวเองว่า วันนี้ฉันเป็นผู้ควบคุมชีวิต ไม่ใช่เหยื่อของอดีต 3. Visualization นึกภาพเป้าหมายสำเร็จแบบชัดๆ เหมือนซ้อมความสำเร็จล่วงหน้าในหัว 4. Exercise แค่ 10 นาทีให้หัวใจตื่น เลือดสูบฉีด สมองปลอดโปร่ง 5. Reading อ่านไม่ต้องเยอะ แต่ต้องอ่านทุกวัน เพราะความรู้สะสมเหมือนดอกเบี้ยทบต้น 6. Scribing จดบันทึก วางแผน หรือทบทวนเมื่อวาน เพื่อให้ชีวิตจัดระเบียบได้ดีขึ้น ความลับจริง ๆ ของการตื่นเช้าคือ ไม่ใช่วินัย แต่เป็นแรงปรารถนา ถามตัวเองจริง ๆ ว่า คุณอยากได้อะไรในชีวิต สุขภาพ พลังงาน อิสระ รายได้ หรือชีวิตที่ดีขึ้นจริง ๆ เมื่อความอยากมากพอ การตื่นเช้าไม่ใช่เรื่องยาก แต่กลายเป็นเรื่องอยากทำ จิตวิทยามนุษย์ที่ทำให้เราตัดสินใจผิด ฉบับชาลีมังเกอร์ จากการพัฒนาตัวเองมาสู่การเข้าใจความผิดพลาดของมนุษย์ เพราะแม้คุณตื่นเช้าได้ แต่ถ้าคุณคิดผิดแบบไม่รู้ตัว ชีวิตก็ยังไม่ไปไหน ชาลีมังเกอร์ สหายคู่คิดของวอร์เรน บัฟเฟตต์ได้สรุปสาเหตุที่มนุษย์ตัดสินใจพลาดแบบเรื้อรังไว้ดังนี้ 1. Incentive bias มนุษย์ทำตามสิ่งที่ได้ผลตอบแทน แม้ว่าจะผิดก็ตาม เคสดัง FedEx เปลี่ยนระบบจ่ายเงินจากรายชั่วโมงเป็นราย job ผลลัพธ์ ความเร็วเพิ่มขึ้น 200%ในคืนเดียว เพราะระบบที่ถูกต้องสร้างผลลัพธ์ที่ถูกต้อง 2. Consistency bias จริงไหมที่มนุษย์เกลียดการยอมรับว่าตัวเองคิดผิด จึงเลือกที่จะถือหุ้นที่ขาดทุนต่อไป เถียงทั้งที่รู้ว่าตัวเองผิด สูบบุหรี่ทั้งที่รู้ว่าอันตราย เพราะความเจ็บปวดจากการยอมรับผิดมันหนักกว่าการขาดทุน 3. Social proof ถ้าไม่รู้จะทำอะไร เราก็ดูว่าคนส่วนใหญ่กำลังทำอะไร ผลคือตามกระแส ตามรีวิว ตามหุ้นที่เขาว่าดี สุดท้าย ยิ่งตามคนมากเท่าไหร่ ยิ่งตายเร็วเท่านั้น 4. Contrast effect หรือ anchoring เราตัดสินใจจากการเทียบไม่ใช่คุณค่าจริง หุ้นที่เคยซื้อ 100 บาท ตกมาเหลือ 50 บาท เราคิดว่ามันถูกลง แต่จริง ๆ อาจมีมูลค่าแค่ 30 บาทด้วยซ้ำ 5. Reciprocity มีคนให้อะไรฟรีนิดหน่อย เรารู้สึกอยากตอบแทนทันที ฟรีตัวอย่างอาหาร ฟรีทดลองใช้งาน ฟรีของแถมเล็ก ๆ น้อย ๆ นี่คือเหตุผลที่เราซื้อโดยไม่รู้ตัว 6. Loss aversion มนุษย์เจ็บจากการเสียมากกว่าดีใจที่ได้ จึงเก็บหุ้นขาดทุน ยอมเสียเวลาแต่ไม่ยอมเสียโอกาส เก็บของเก่าไม่ยอมทิ้ง เพราะกลัวเสีย 7. Lollapalooza Effect นี่คือสูตรก่อเกิดหายนะ เช่น ตลาดฟองสบู่ แชร์ลูกโซ่ มิจฉาชีพ ลัทธิประหลาด เพราะเขาผสมแรงจูงใจ ทำตามฝูงชน กลัวเสีย และความดื้อด้าน จนคนฉลาดก็หลงได้ วิธีรอดคือ มี checklist ตรวจสอบความคิดก่อนตัดสินใจ สรุปปิดท้ายเส้นทางลัดของคนสำเร็จคือ ไม่ใช่พรสวรรค์ ไม่ใช่โชค แต่คือตื่นเช้าบวกกับการคิดพลาดของมนุษย์สองอย่างนี้คือเกียร์คู่ที่จะพาชีวิตคุณขึ้นไปอีกระดับ เริ่มง่ายๆแค่พรุ่งนี้เช้า ตื่นขึ้นมาเพื่อพบกับตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นกว่าเดิม ชีวิตใหม่เริ่มต้นได้ทุกเช้า